กระซิบบอกเราสวัสดีค่ะ มองหารถกระบะไปใช้กันอยู่ใช้ภายค่ะต้องการแบบราคาแบบตามสภาพสมเหตุสมผลเน้นใช้งานนะคะ คันนี้เลยค่ะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ขับขี่วิ่งได้แต่เหมาะสำหรับการเข้าไร่เข้าสวนนะคะ สีรอบนอกนี่ตีอาบน้ำไปได้เลยค่ะ สีไม่สวยนะคะ ก็จะมีตำหนิตามในรูปเลยนะคะ แต่เรื่องเครื่องยนต์ยังขับขี่วิ่งได้ใช้งานได้นะคะ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลค่ะ เครื่องเกียร์ใช้งานปกติ แอร์เย็นพร้อมขับใช้ต่อได้เลยนะคะ ทางไกลก็เดินทางได้ค่ะ เพราะเครื่องยนต์ยังดีนะคะ ถึงภายนอกจะไม่สวย ภายในก็ตามสภาพเหมือนกันนะคะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สนใจโทรคุยติดต่อนัดดูรถ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยนะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติม จะมีเบอร์ติดต่อผู้ขายพร้อมกับ รายละเอียดเบื้องต้นนะคะ ใส่ไว้ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมนัดหมายไปดูตัวจริงกันด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ในวันนี้ทางเราต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ